ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อหัวหน้าผีอีกครั้งหนึ่งครับ AFC ไปไสบ่ได้ครับก็คือพ่อหญิงครับคุณพ่อหญิงสุดหล่อครับ AFC พุ่นน่ะใส่เสื้อลายโก้คือเก่าแล้วเราครับแต่ว่าหนาวคักว่าซั่น แต่ก็ต้องเอาเสื้อลายไว้ก่อนแล้วว่าถ่ายคลิปแล้วว่าครับ AFC เนาะมาเมื่อคืนนี่ครับมาเมื่อคืนนี่ มีเรื่องแปลกๆครับ AFC โพ่นปวกใหญ่ครับ ปวกใหญ่ซ้ำโอ่งใหญ่นี่แหละครับใหญ่กว่าโอ่งอีกครับ FC เนาะ ขึ้นอยู่ข้างบ้านพ่อหญิงครับ มาที่นี่พ่อหญิงเพิ่นไปไหว้ไปกราบตกแรงมาฝันครับ ฝันเห็นหลวงปู่ใส่ชุดสีเหลืองๆน่ะผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมสีเหลืองนะครับเนาะนั่งอยู่เทิงจอมปลวกนั่งอยู่เทิงจอมปลวกครับ FC นั่งสมาธิอยู่ครับ FC หลับตาลอยขึ้นมาเลยครับ FC เนาะ ลอยขึ้นมาอยู่เทิงจอมปลวกครับมาบอกเลขพ่อหญิงครับเอิ้นพ่อหญิงพ่อใหญ่หัวหน้าผีนี่แหละครับสิเป็นตัวใดเด็ดๆเนาะครับเนาะทีมงานก็พร้อมแล้วครับพ่อหญิงก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับพ่อหญิงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อหญิง
ครับ
ครับผมพอเที่ยง ช่างแปลกเนาะแนวนี้
แม่น
ครับ
แปลกครับผม เป็นปู่บ่พ่อหญิง
ปู่
เพิ่นมานั่งจั่งใดพ่อหญิง
เพิ่นมานั่งสมาธิในโพนปลวก
นั่งสมาธิ
มันสมาธิได้
แม่น
<laughs> สมาธิ
นั่งสมาจนพอเที่ยงก็ได้
สมาธิ
เออ
สมาไปนำเนาะนั่งสมาธิครับผม
ครับผม
สมาธิ
อยู่โพนปลวก
แม่น
เอาว่าบอกฟัง FC เพิ่นฟังหน่อยครับผม
เพิ่นมานั่งสมาธิอยู่ในโพนปลวก ในจอมปลวกนะว่าง่าย
ทั้งหัวจอมปลวกเลยแม่นบ่ครับ
เทิงหัวเลย
อ๋อครับ
มานั่งอยู่หั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยเพิ่นว่ามาถามหาพ่อหญิงพ่อหญิงอยู่บ่เพิ่นว่านะ
ครับ
อยู่ครับว่า มานี่มานี่เพิ่นว่า นี่มาเอิ้นหาพ่อหญิงเราคือบ่เห็นว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับ
ครับผม
ผมอยู่นี่ครับว่าผมอยู่นี่ว่าก็เลยแล่นไปหาเพิ่นนะ
อืม
เลยว่าโอ้มาจังไดน้ออาจารย์เลยว่า ก็สิมาให้โชคให้ลาภโยมแล้วเพิ่นว่าซั่นนะ
ครับ
โชคลาภแนวใดน้อสิมาให้เลขให้เบอร์ล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ
ครับ
ครับ
เพิ่นว่าให้เลขสิให้เลข3โตเด็ดๆเลยเพิ่นว่าซั่น
โพนปลวกอยู่หม้องใดครับพ่อหญิงตอนนี้
นี่อยู่ทางหลังบ้าน
อืมอยู่ข้างบ้านนี่
อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ
นี่ก็มีอีหลี
อยู่ข้างบ้านมีอีหลี
โอ้ครับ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 อ้าวเดี๋ยวจังสิพา FC ไปเบิ่งเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
ครับผม
ครับ
อยู่
มาบอกสามตัวเลยฮู้จักชื่ออีกเพิ่นมาแต่ไสกาวะครับพ่อหยังเพิ่นบอกบ่ครับ
แต่เพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นมาแต่ไสแต่ไส
อ๋อ บ่บอกเลย
บ่บอกเลย
ครับ
ก็บ่ได้สวได้ถามเพิ่นปานใดนะ
อืม
เพิ่นว่าแต่สิให้ของดีของดีของดีคือเลขตัวคือว่า
สิให้ของดี เดี๋ยวก่อนบอกตัวเลขอัน ผู้แสบผู้สาวอันพวกผีต่างๆมาบ่ครับพวกผีปอบผีกระสือผีกระหังนี่ครับนี่
บ่มาเลยบ่มา
โอ้บ่มาครับ
บ่มาประชุมคือซุเทื่อ
มาประชุม
โอ้ ครับ
แม่นส่วนนี้เพิ่นมาแต่ อาจารย์มานั่งสมาธิ
อืม
ครับ
เขาแล้วเขาแล้วว่าแต่พุ่น
เข้าแล้วทั้งพุ่นเข้าแล้ว <laughs> FC เล่นมวยทั้งพุ่น
เลขว่านี่บอกทั้งนี้เขาแล้วทั้งพุ่นว่าซั่น
<laughs> เคลียร์แล้ว คือแน่นอนแต่ว่าเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่น
เนาะครับ FC ครับ
มันว่าจังไดอีกครับพ่อหญิง
เพิ่นก็ว่าสิให้เลข3โตเพิ่นว่า
ครับ
ให้เลขเด็ดๆ3 โตเพิ่น
อันเป็นพระหนุ่มหรือพระเฒ่าครับนี่ขออนุญาตแทรกซ้อนจักนิดหนึ่ง
พระ เฒ่า
พระเฒ่า
แม่น
อืม ครับ
เฒ่า คันแม่นโยมก็หัวงอกหัวหยังนี่แหละ
อืม
หัวงอกขาวจันปานแหละว่าคันแม่นโยมเฒ่านะ
ครับ
ครับ เพิ่นบอกตัวใดล่ะครับผมพ่อหญิง
952เพิ่นว่า
952
แม่น
สามตัว
3โตเลย
ชุดเดียวเลยบ่
สูตรเดียว
อืมเนาะเอาสองตัวเพิ่นบ่ได้บอกบ่
เลข 2ตัวเพิ่นให้24
อ๋อสองตัวก็ให้อยู่ให้24
ให้24
952 24เลขไล่แต้มตัวนี้ก็แม่น
แม่น เลขไล่แต้ม
24 25เนาะ
แม่น
ครับ
บางนึงมันก็ออก ซื้อ44มันกับ42มันออก43เลขล่าง
ไม่เห็นก็บ่ซื้อไล่ลง
ว่าเว้
ก็บ่ซื้อทั้ง42 43 44
นไปตัวเดียวมันไปซ้ำ
โอ้ยมันเป็นจังซั่นตัวคัน
อืม
แม่
เว้นมันสิมักเป็นจังซั่นเด้ครับ
ครับ
แม่น เว้นตัวเดียวออกเลย
หลายคน แม่นอยู่หลายคนมักเว้นนี่มันสิออกปั๊บโลดตัวสิเว้นนั่นล่ะ
แม่
ครับ
อืม อ๋อถามยังอีกบ่แอม
อัน บาดนี้เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางอยู่ต้นบกใหญ่มาหาบ่ครับคุณพ่อหยัง
บ่มาได้ล่ะ
บ่
บ่มา
โอ้บ่มาบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ผู้สาวก็ถามหาหลายเด้อครับพ่อหยังนี่เนาะครับเนาะคันถ้าสิเอาเบอร์โทรก็จั่งโทรติดต่อบ่าวแอมบ่ทงกับพ่อเทืองเนาะครับเนาะครับบัดหาอยากถามเลขถามหยังเพิ่นเนาะครับ
ถามได้อยู่แต่ว่าคันสิถามหาเบอร์โทรพ่อหญิงพ่อหญิงบ่มีเบอร์โทร
ครับผม FC เอาเดี๋ยวก็สิเอาตัวเลขไว้ให้เบิ่งของพ่อหญิงบ้านเลขที่ก็57เนาะครับเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมพ่นปวกใหญ่ครับ FC เดี๋ยวจักมื้อสิให้พ่อหญิงพาไปเอาเลขกับเพิ่นอีกไปถามเพิ่นคักๆเบิ่งเพราะว่าพ่อหญิงก็เป็นอาจารย์ใหญ่คือกัน
จุดธูปขอเหรอแม่นบ่
แม่นครับพ่อเทือง
อืม
ครับพ่อคุณพ่อหัวหน้าผีเด้นี่
ถูกเอาอยู่หั่นก็ได้
ครับ
อยู่ในโพนปลวกนั่นล่ะ
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้เพิ่นมาบอกเองหูยินกับหูชัดเจนจำได้แน่นอน
จำได้
ครับผม
ฮ้องใส่หูเลย
ฮ้องใส่หูเลย
แม่น
สาธุ อ้าวบ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อครับ
ส่วนมากมีแต่ผีมาบอกเนาะ
มีแต่ผีครับผม
วันนี้เป็นพระได้ครับท่านผู้ชม
เออเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีแล้วสิ
พระมาบอก
ว้าย
เปลี่ยนปีใหม่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาให้พ่อหญิงเพิ่นยกให้
ครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ครับผม
ครับผม FC ตัวเลขของพ่อหยิงครับ952 952ครับเลข2ตัวนี่เป็น2442กลับกันนำจักหน่อยครับ FC อย่าลืมครับเลข6นี่ เป็นตัวเดียวกันกับเลข9เลข9ก็เป็นตัวเดียวกันกับเลข6มันคล้ายๆกันล่ะครับ FC เนาะคันถามมักตรงๆก็คือ952ครับหรือว่า652ก็ได้ครับ FC เลข2ตัวก็คือ24เนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานนำเด้อครับงวดนี้ครับวันที่16ธันวาคมพศ2567ครับ มื้อนี้ครับ FC ย้านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ